สวัสดีครับ ชาวนักษัตริย์ปีขาลปีเถาะปีมะเส็งปีมะแมปีระกาปีจอนะครับนี่คือดวงชะตาของท่านในเดือนมิถุนายน 2566 ทำนายโดยตำราของท่านอาจารย์ขงเบ้งก็เปรียบเสมือนวันนี้ท่านอาจารย์ขงเบ้งจูกัดเหลียงจะมาทำนายดวงชะตาให้กับท่านนะครับละเอียดชัดเจนทุกแง่มุมเหมือนท่านอาจารย์ขงเบ้งมาทำนายให้ท่านเองเลยนะครับพบกับท่านอาจารย์ขงเบ้งได้เลยครับเรามาฟังคำทำนายของท่านอาจารย์ขงเบ้งสำหรับท่านที่เกิดในปีขาลปีเถาะปีมะเส็งปีมะแมปีระกาแล้วก็ปีจอกันนะครับต้องบอกว่าเสียงลักษณ์ได้อันดับที่ 5 ฝนตกบนดินแห้งอาจารย์ขงเบ้งทำนายเป็นกลอนอย่างนี้ครับว่าดอกบัวเหี่ยวผลิบานหลังฝนค้าขายได้กำไรมากล้นแม่สื่ออาสาหาคู่ให้เดินทางไกลมีผู้ต้อนรับจะพบสิ่งที่เสาะหาความเข้าใจผิดสูญสิ้นโรคภัยรักษาได้ทั้งเดือนเจริญรุ่งเรืองครับแสดงว่าเป็นคำนายที่ดีเลยนะครับเรามาดูครับฝนตกบนดินแห้งคุณเองนั้นเปรียบเสมือนดินที่มันแห้งดินแห้งนี่ก็คงจะต้องเหน็ดเหนื่อยจิตใจมันแห้งผากมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสุขห่อเหี่ยวไร้ซึ่งความชุ่มชื่นในจิตใจแสดงว่าคุณเองนั้นเพิ่งผ่านชีวิตที่ผิดหวังหรือจังหวะชีวิตที่มันล้มเหลวหรือเรื่องร้ายๆมาแน่นอนเลยนะครับแต่สัญลักษณ์ก็บอกว่าดอกบัวเหี่ยวผลิบานหลังฝนก็คือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าเหมือนฟ้าหลังฝนแล้วแล้วก็เป็นจังหวะที่ดวงชะตาเริ่มดีอาจารย์เบ้งบอกค้าขายได้กำไรมากล้นแสดงว่าช่วงนี้ถ้าคุณค้าขายคุณต้องรีบเลยนะฮะคุณจะได้กำไรคุณทำอะไรคุณต้องรีบเลยแสดงว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆแล้วนะครับแม่สื่ออาสาหาคู่ให้ถ้าคุณโสดอยู่ครับคุณลองไปพูดคุยกับเพื่อนญาติพี่น้องพ่อแม่สิว่าช่วงนี้โสดอยู่ไม่รู้จะทำยังไงจะหาคู่อย่างไรจะมีคนหาคู่มาให้แล้วก็ดีด้วยมีโอกาสเดินทางไกลถ้าคุณอยากเดินทางไกลคุณมีโอกาสถ้าคุณเดินทางไกลจะมีคนต้อนรับคุณเพราะฉะนั้นการเดินทางไกลการไปท่องเที่ยวจะประสบความสำเร็จถ้าเดินทางเพื่อไปทำงานก็จะสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าจะพบสิ่งที่เสาะหาก็แสดงว่าช่วงนี้ถ้าของหายคุณก็จะเจอรวมถึงคุณแสวงหาสิ่งใดก็จะได้ความเข้าใจผิดสูญสิ้นนั่นหมายความว่าช่วงที่ผ่านมาคุณมีคนเข้าใจผิดคุณเยอะครับเรียกได้ว่าคุณพูดอย่างคนก็จะเข้าใจไปอย่างหนึ่งหรือมีคนที่แบบเขาไม่พอใจคุณลึกๆแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้มิถุนายนนี้ความเข้าใจผิดทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นที่คนอื่นเข้าใจคุณผิดก็จะดีขึ้นจะสูญสิ้นนะครับโรคภัยรักษาหายได้ถ้าป่วยอยู่ก็จะหายครับทั้งเดือนเจริญรุ่งเรืองอันนี้ชัดเจนมากๆนะฮะคำพยากรณ์บอกว่าคดีความจะชนะเพราะฉะนั้นครับใครที่มีปัญหาคดีความหรือถกเถียงหรือต่อสู้ใครอยู่ช่วงนี้คุณจะชนะนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยจะหายจดหมายที่รอมาถึงเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณรอคอยอะไรอยู่รอคอยความสำเร็จรอคอยข่าวดีรอคอยการตกลงรอคอยการเจรจาคุณก็จะสำเร็จทุกสิ่งได้ดังประสงค์ครับถือว่าเป็นคำนายที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะฉะนั้นฮะดวงคุณกำลังจะดีอย่างมากๆเลยนะครับเรื่องเล่าจากผลคำทำนายของพยากรณ์นี้ต้นมู่ศิษย์คนหนึ่งของขงจื้อจึงตัดสินใจทำธุรกิจภายหลังร่ำรวยอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ดีตอนนี้ให้ลงมือค้าขายทำธุรกิจเลยคุณจะร่ำรวยอย่างมหาศาลแน่นอนนะครับอี้จิงชลักษณ์อันดับ20กวนมองลงตีลักล่างดินบนลมครับ กำไรหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ